วัดกุดเรือคำนะครับ สวัสดีครับพี่น้องผมเลาจังวาครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาออกโรงทานอยู่วัดบ้านกุดเรือคำนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็เวลาตี 3นะครับ พี่น้อง ก็พาพี่น้องมาแต่เช้าเนาะ มาออกโรงทานอยู่วัดบ้านกุดเรือคำครับ นี่เพิ่งมาฮอดวัดนะครับ วัดบ้านกุดเรือคำนะครับ อยู่อำเภอวานรนิวาสครับพี่น้อง มื้อนี้มางาน ฉลองครบรอบอายุวัฒนะนะครับ ท่านเจ้าคุณนะครับ พระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ 60 พรรษานะครับ พี่น้อง อายุ 80 ปีนะครับ ครบรอบอายุ 80 ปีครับพี่น้อง อันนี้ก็มาทายพี่น้องมึงยังบ่แจ้งเนาะผมมาฮอดตี 3ครับพี่น้อง มาออกโรงทาน ข้าวจี่นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ยามเช้าเนาะครับ มาเตรียมตัวออกโรงทานนะครับ อันนี้ภายในวิหารนะครับ อันนี้เป็น บริเวณภายในวิหาร ของวัดกุดเรือคำนะครับ พี่น้อง อันนี้สิเป็น บรรยากาศพื้นที่โรงทานนะครับ ตอนนี้เวลาตี 2ตี 3นะครับ พี่น้อง พี่น้องก็ยังไม่ได้ออกมาจัดโรงทานนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ พี่น้องบางโรงทานก็ออกมาเตรียมแล้วนะครับ อ๋อเขามาก็เป็นโรงทานข้าวจี่เนาะ ข้าวจี่พอบุญเกิดนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์สำหรับจัดโรงทานไว้นะครับ พี่น้องบางโรงทานก็ออกมาจัดเลยนะครับ นี่ครับที่ผมมาจัดก็คือ โรงทานมาจากบ้านนาคอยครับ คุณติ๊ก คณะลูกศิษย์หลวงปู่เบานะครับ กำลังจัดเตรียมครับ ปั้นข้าวจี้ครับ นี่ก็
อันนี้นี่เอา
อันนี้ก็แม่ติ๊กนะครับ อันนี้คุณแม่ติ๊ก แล้วก็มาพร้อมกับพี่น้องบ้านนาคอยนะครับ มาออกโรงทานปั้นข้าวจี้มื้อนี้ ปั้นข้าวจี้ก็ใส่ไม้แบบนี้เนาะ
อร่อยแซ่บเวอร์
เออแซ่บ ผสมยังในข้าวแล้วแม่ติ๊ก
ไม่เบา
อ้าวไม่บอก
สูตรลับ
เอาเคล็ดลับ โอ้ยตาย เดี๋ยวสิมาบอกมือหลังครับเคล็ดลับ
เขาใส่ยาวิเศษยาเทวดา
อันใส่ยาเทวดาอีก อันนี้ก็มากับพี่น้องนะครับ พี่น้องบ้านนาคอยนำ อันนี้ก็คุณนายหน่อง
โย
คุณนายนีนะครับ มื้อนี้มาเป็นแม่ครัว
จะเป็นคุณนายแล้ว
เพิ่นว่าปั่นข้าวจี่แซ่บครับ นึ่งข้าวมาแต่ตี 3 ครับพี่น้อง นี่ นึ่งข้าวมาใส่
5 โมงแลง
5 โมงแลง ปาติโต ตอนนี้ตี 3 ครับ มาฮอดวัดบ้านกุดเรือคำ อันนี้ยังบ่ได้อาบน้ำอยู่นี่ครับ แม่ครัวก็ได้
อาบแล้ว
อาบแล้วบ่ นึ่งข้าวตั้งแต่ 5 โมงแลงครับ เนี่ยเพิ่งมาฮอดตี 3 ครับ มาฮอดบ้านกุดเรือคำนี่
ยาย เจ้าสิเป็นผู้ใส่ ไปฝากซื้อไฟกันบ่ได้บ่
จี่ไปนำกินไปนำ แซ่บบ่
เราก็ยังเสีย แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ เออ รับประกันความแซ่บ
ให้เราไปเอามอเตอร์ไซค์นั่งกันนะ ไปขี่ไปได้ก็ได้แล้วปะ
นี่กำลังเตรียมถวายพระก่อนครับ ตอนนี้ยังบ่แจ้งครับพี่น้อง ยังตี 4 อยู่ มาฮอดตี 3 ครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ มาทำบุญตักบาตรนะครับ ในวันครบรอบอายุวัฒนมงคลนะครับ 80 ปี อายุพรรษา 60 ครับ นี่เป็นบรรยากาศบิณฑบาตนะครับ
พระครูกันตะธรรมาภรณ์
ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ มาทำบุญตักบาตรในวันครบรอบอายุวัฒนมงคลนะครับ ของเจ้าคุณพระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ
พระอาจารย์จำรัส
ฉลองครบรอบอายุวัฒนะ 80 ปีนะครับ 60 พรรษาครับพี่น้อง
พระอาจารย์สอนธีโร
นี่ก็เป็นบรรยากาศบิณฑบาตยามเช้านะครับ
กันตะสาโร พระอาจารย์ทองศูนย์ ธรรมวังโส พระครูโชติคุณาภรณ์ พระอาจารย์สมศักดิ์ จันทโชโต ทักษิณานุปทานในชุดที่ 3 ธัมโม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศพระบิณฑบาตนะครับ
พระครูกมลธรรมรังสี พระครูสกลกิจโกศล พระครูวรธรรมสุนทร พระครูวิริยะธรรมนิเทศ พระครูศาสนุปากร พระครูวิทิตธรรมาภิวัฒน์ พระอาจารย์วิจิตร รักขิตธรรมโม พระอาจารย์อานนท์ ญาตธัมโม พระครูประทีปปรีชาญาณ
บ่ได้ใช้ง่ายนะหุ่น
พระครูวิชัยธรรมมงคล พระครู
เป็นบรรยากาศนะครับ
วีระปัญญาพรพระครูอมรธรรมวิสุทธิ์
บรรยากาศ ตักบาตรยามเช้านะครับ
พระครูธรรมยานทิพยรักษ์ ทักษิณานุปทานในชุดที่ 4 พระครูคุณสารธรรม พระครูประวิตรธรรมสุนทร พระครูโสพลธรรมจารุ พระครูสถิตสุทธิคุณ พระครูอาทรธรรมาภิรักษ์ พระครูบวรวิมุตติกิจ พระครูวินัยทรเนรมิตจานังกโร พระอาจารย์บุญมีกิตติพระโร พระอาจารย์ทองปานพัทธจารี พระอาจารย์เสถียรอาภัสโร พระอาจารย์วีระทิตาวินิโห พระอาจารย์จรัสจันทวังโส พระอาจารย์เข็มพันธ์อัคคธรรมโม พระอาจารย์ราชันญาณสัมปันโนพระอาจารย์บัณฑิต
ครับเป็นบรรยากาศพี่น้อง ทำบุญตักบาตรยามเช้านะครับ
จันทวันโน ทักษิณานุปทาน ในชุดที่ 5 พระอาจารย์คำสอนปัญญาวุฒโธ พระอาจารย์สะอาดวิชิโต พระอาจารย์วีรศักดิ์สิริวัฒโธ พระอาจารย์เกียรติศักดิ์วรธรรมโม พระอาจารย์บุญช่วย พระครูสันติธรรมประภาส พระครูสุนทรรัตนกิจ พระครูวิสิทธิธรรมนิเทศ พระครูประกาศธรรมนิเทศ พระอาจารย์สมศักดิ์พัทธิโย พระอาจารย์บุญเรืองปริปัญโย พระครูสิริธรรมชัย พระอาจารย์บุญธรรม ปุญญสาโร พระอาจารย์วิรักษ์ธรรมรักขิตโตพระอาจารย์ผจญอุตตมธรรมโม
ครับเป็นบรรยากาศทำบุญตักบาตรยามเช้านะครับ
พระครูสุนทรธรรมวินิต
ในวัน ครบรอบอายุวัฒนะ มงคล 80 ปีนะครับ
ทักษิณานุปทานในชุดที่
60 พรรษา
6 ชุดอาจารย์สากล ศีลสุทโธพระอาจารย์บุญรองโชติปัญโย
เจ้าวาดวัดกุดเรือคำนะครับ บ้านกุดเรือคำ
พระครูประภัสสรศรีรคุณ
อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ
พระอาจารย์ธนงศิลป์ พระอาจารย์มาลา
นี่ก็เป็นพี่น้องมาร่วมงานหลายครับ
จังหวัดมุกดาหาร นิมนต์ได้เข้าสู่ เก้าอี้รับรองที่วิหารหลวงพ่อพระเสริม ในเวลานี้ขอกราบอาราธนาครับ
วัด กุดเรือคำนะครับบ้านกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง นี่ก็เป็น พี่น้องก็มาในงาน ครบรอบอายุ
โอ้ยย่ามใครหยิบย่ามพิษนี่
วัฒนมงคลนะครับ 80 ปี
ไปดู ครับ
อายุพรรษาก็ 60 พรรษานะครับพี่น้อง
ครับวันนี้ก็ขอโอกาส กราบอาราธนา พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ เมื่อมีความพร้อมแล้ว ได้กราบอาราธนาเพื่อขึ้นสู่
พี่น้องก็มาร่วมงานหลายครับ
ขอกราบอาราธนา
เป็นบรรยากาศภายในศาลาโรงฉันนะครับ มีพระภิกษุสามเณรมาร่วมงานในวันบูรพาจารย์ครับ
ขอ
อายุวัฒนมงคล 80 ปี พรรษา 60 พรรษา
ขอถวาย
รับชมบรรยากาศโรงทานนะครับ วันนี้ทาง วัดป่ากิติพรพุทธารามบ้านนาคอย อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมครับพี่น้องก็ได้มีโอกาสมาออกโรงทาน บ้านกุดเรือคำนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศโรงทานปั่นข้าวจีนะครับ อ้าวปั่นข้าวจีหมดแล้ว อ๋อปิ้งบ่ทัน มาถ่ายพี่น้องในเบิ้ง บ่ทันครับเบิดก่อน แต่เมื่อเช้าก็ถ่ายให้พี่น้องในเบิ้งตอนเตรียมปั่นข้าวจีแล้วครับ อันนี้เป็นโรงทานของ คุณติ๊ก คณะลูกศิษย์ปู่เบานะครับ เป็น โรงทานหลวงปู่เบาโอภาโสครับ วัดป่ากิติพรพุทธาราม บ้านนาคอยตำบลยอชาติอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมครับ เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ พี่น้องก็มาออกโรงทานหลายครับ ถัดมาก็จะเป็นโรงทานผัดไทยนะครับ ผัดไทยของพระครูวิโรจน์สมณกิจนะครับ วัดป่าสันติธรรม อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับให้พี่น้องได้รับชมครับ ปั่นข้าวจีเบิดแล้วเหลือขนมปัง เอา อ๋อจีบ่ทัน เอาขนมปังทาเนยไปก่อนปั่นข้าวจีแซบรอเอาเด้อครับเด้อ หยิบได้เลยครับผมหยิบได้เลยครับ เป็นขนมปังทาเนยไปก่อนนะครับ รอปั่นข้าวจี ครับหยิบได้เลยขนมปังทานเลยแซ่บครับผมแซ่บ โอ้สุดยอดเนาะครับครับผม
บ้านนครเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องบ้านเฮา
พี่น้องบ้านเฮาบ้านนครครับ ครับจะเป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ
ลำด้วยลำด้วยถูกคนลอตเตอรี่วันที่หนึ่ง
ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศโรงทานนะครับ วัดกุดเรือคำ บ้านกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง วันนี้ก็มีโอกาสมาออกโรงทาน ในวันบูรพาจารย์นะครับครบรอบอายุวัฒนมงคล 80 ปีนะครับพี่น้อง พรรษา 60 พรรษาครับพี่น้อง ของเจ้าคุณ เจ้าอาวาสวัดกุดเรือคำนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศโรงทานนะครับ หลังจาก พระ บิณฑบาตเรียบร้อยนะครับ
มาแกะเอาแกะเอา
พี่น้อง บรรยากาศโรงทานนะครับอันนี้เป็น ก็ได้มีโอกาสมาออกโรงทานนะครับ คณะ ลูกศิษย์หลวงปู่เบานะครับ บ้านนาคอยเฮา อำเภอวังยางนะครับ มีโอกาสมาออกโรงทานในงานครบรอบอายุวัฒนมงคลนะครับ 80 ปี 60 พรรษานะครับ ของท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัดกุดเรือคำนะครับ พี่น้อง มีแจกเกลือพร้อมครับ อันนี้โรงทานของพระครูวิโรจน์สมณกิจนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ พี่น้อง ได้มาถุงหนึ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ ในงาน ครบรอบอายุวัฒนมงคลนะครับ ของหลวงปู่ ท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดกุดเรือคำนะครับ บ้านกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง หลังจากบิณฑบาต อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ บรรยากาศพี่น้อง โรงทานนะครับ เป็นบรรยากาศของพี่น้องนะครับ หลังจาก ทำบุญตักบาตรแล้วนะครับ ในมื้องาน ครบรอบอายุวัฒนมงคลนะครับ ของท่านเจ้าคุณ พระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดกุดเรือคำนะครับ มื้อนี้ก็มาออกโรงทานปั้นข้าวจี่นำพี่น้องนะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องมาร่วมงานบุญนะครับ ในวันบูรพาจารย์นะครับ หอฉันสำหรับพระภิกษุสามเณรนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้องาน ครบรอบอายุวัฒนมงคลนะครับ ของ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่ท่านเจ้าคุณ พระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดกุดเรือคำ บ้านกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
ตัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อันนี้ สิเป็นบรรยากาศภายในศาลาการประเรียนนะครับ โรงฉันนะครับ อันนี้เป็นพี่น้อง
มา กุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา โส กายเวทมะตมาเนวะ กนาวิภากธรรมธรรมา สังกิริสสังกิริสิกาธรรมาสังกิริ สังกิริสิกาธรรมา สังกิริสสังกิริสิกาธรรมา สา วิตกาสวิจารธรรมา วิตกาวิจาร
โดยลำดับ
อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ ที่มาร่วมงาน ครบรอบอายุวัฒนมงคล ของท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ พี่น้อง บ้านกุดเรือคำ ตำบลกุดเรือคำนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็เป็นพิธีทางสงฆ์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ พี่น้องก็มาร่วมงานหลายครับ มื้อนี้ผมก็มีโอกาสมาออกโรงทานนำพี่น้องนะครับ เป็นโรงทาน ปั้นข้าวจี่นะครับ กำหนดพิธีนะครับ หลังจากทำบุญตักบาตร พระภิกษุสามเณรแล้วนะครับ ในเวลา 7 นาฬิกา อันนี้ก็เป็นพิธีสงฆ์นะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องมาร่วมงานนะครับ
เอสตังรันติกา มาริสุจามริสเว อาเทวะ ภริสามิ อาทิเม กสังสโย
ข้าขอโอกาสอาราธนาพระเดชพระคุณ ถวายกระเป๋าเครื่องไทยธรรม ตามลำดับ
อันนี้ภายใน ศาลาการประเรียนนะครับ ประกอบพิธีนะครับ ถวายมุทิตา สักการะ ในวันบุรพาจารย์นะครับ ของท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ
ขอให้ญาติโยมทั้งหลายอนุโมทนาร่วมกันด้วยการประนมมือ เพื่อ เป็นการอนุโมทนาร่วมกับ พระเดชพระคุณ
อันนี้ก็เป็นพิธีถวายมุทิตาสักการะนะครับ ท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ เจ้าอาวาสวัดกุดเรือคำ บ้านกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
เมื่อพระเดชพระคุณได้ถวายเครื่องไทยธรรมแล้วกราบอาราธนานั่งในเก้าอี้รับรอง เพื่ออนุโมทนา รับพรเพื่ออุทิศบุญกุศล
อันนี้ก็เป็นพี่น้องมาร่วมงานนะครับ
ถวาย
พี่น้องจาก
ครูอาจารย์
ทุกภาคส่วนนะครับ ก็มีโอกาสมาร่วมงานถวายมุทิตาสักการะนะครับ
สาครัง เอวเม สุทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพี
สัพพิ
ติ
ติโย วิวัช ชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี ติ กายโกภวะ เทวันตนาเส เรสเน ยังมุต ตาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ันติอายุวันโน สุขัง พ ลัง
จะโค ทักขิณา
อินายสังฆเมสุปนิติกา เอกรตังอิตายาสะ ทานาโส
ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดนะคะ
ภะคะปะเต โต ยะติธัมโมจารยัง สิโต เป ตานะโว จักตาปุรารัง อภิโกนังอนุปตินัง โต เม ปุญญังปัสสตังนาปกันติ
ภวะตุสัพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆา นุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต
เป็นกุศลทักษิณานุปทานในชุดที่หนึ่งจบลงตามลำดับพิธี 9ขอกราบอาราธนา
เป็นบรรยากาศ พระภิกษุสามเณรนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับ ก็ถึง นี่เป็นหอฉันรับรอง หลังที่สองนะครับ นี่เป็นพระภิกษุ สามเณรที่มาร่วมงานในวันบุรพาจารย์นะครับ ครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรนะครับ ในเสาร์ของมือวัน ครบรอบอายุวัฒนมงคลนะครับ ของท่านเจ้าคุณ พระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ วัดกุลคำครับพี่น้อง นี่ก็มีภิกษุสามเณรนะครับ มาร่วมงานหลายครับ นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรนะครับ ครับ ย้อนมาโรงทานอีกคือเก่าครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องมาออกโรงทานนะครับ เป็นโรงทานอย่างน้อยยายนี่นะ
เดี๋ยวค่ะ
อ๋อโรงทานก๋วยเตี๋ยวจากไสเนาะครับ
จากหนองหาน
อ๋อจากอำเภอหนองหานเนาะ อ๋อพี่น้องก็มาจากอำเภอหนองหานนะครับ มาออกโรงทานก๋วยเตี๋ยวนำนะครับ วันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นบรรยากาศโรงทานพี่น้อง ที่มาออกโรงทานในวัน บุรพาจารย์นะครับ ของท่านเจ้าคุณ พระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ วัดกุลคำสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ทายพี่น้องในเบื้องนะครับ เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ พี่น้อง เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับ พี่น้องก็มาร่วมงานหลายนะครับ เป็นบรรยากาศโรงทาน ในวัดกุดเรือคำนะครับ พี่น้อง วัดกุดเรือคำ
ตามมาเลยค่ะ
อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
เอาแล้ว
เป็น ถ่ายบรรยากาศโรงทานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็น
แม่ก็ยืนอยู่ไกลแท้แม่แต่ได้กินอยู่บ่นี่
มื้อนี้ก็มีโอกาสมาออกโรงทานปั้นข้าวจี่นะครับ อ๋อข้าวจี่จี่ไม่ทันอ๋อรอก่อนครับ มื้อนี้ นึ่งข้าว นึ่งข้าวมาจากห่อมื้อนี้จากหวด อ๋อนึ่งข้าวมาหาหวดบ่พอครับพี่น้อง อันนี้ จีบ่ทันครับพี่น้องมาร่วมงานหลายครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องโรงทานนะครับ หลังจากถวายสักการะมุทิตาสักการะ ท่านเจ้าคุณนะครับพระญาณสิทธิธาจารย์นะครับ วัดกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง พี่น้องก็มาร่วมงานหลายครับคับคั่งครับ มื้อนี้คณะ ลูกศิษย์ ปู่เบาก็มาออกโรงทานปั้นข้าวจี่นำนะครับพี่น้อง ก็ปั้นข้าวจี่กับเบิดครับกำลังจี่ครับยังบ่สุก อันนี้ แม่ครัวของวัดป่าบ้านนาคอยนะครับ กำลังจี่ปั้นข้าวจี่ ครับ อันนี้พี่น้องก็มารอครับมารอ เพราะว่ามื้อนี้พี่น้องมาร่วมงานหลายก็ปั้นข้าวจี่ก็จี่บ่ทันนะครับ น้องแจงก็เร่งมืออยู่ กาดโรงทานครับอันนี้เป็นโรงทาน ขนมจีนเนาะโรงทานข้าวปุ้นนะครับ ของแม่นางนะครับ หมดแล้วอะครับ อ๋อครับผม ขายดี เป็นโรงทานขนมจีนของแม่นางนะครับ ครับผม หมดพอดี วันนี้พี่น้องก็มาร่วมงานหลายครับ โรงทานก็เฮ็ดบ่ทันครับบางโรง นะครับ อันนี้สิเป็น
ขอบคุณมาใส่มาแล้ว
ก็เป็นโรงทานตำบักหุ่งข้าวปุ้นนะครับ
ได้ล่ะบาลี่ได้ล่ะ จะไปซื้อมันจะไปซื้อมา ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ๋อแซ่บนะครับเป็นข้าวปุ้นขนมจีนนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ ถ่ายโรงทานบรรยากาศพี่น้องภายในวัด กุดเรือคำนะครับ <laughs> ส่งต่อขนมจีน <laughs> ตำบักหุ่งขนมจีน เป็นบรรยากาศโรงทานปั้นข้าวจี่นะครับ ของคณะลูกศิษย์หลวงปู่เบานะครับ
เขาก็บรรยากาศ
ครับผม
อากาศเย็น
เป็นบรรยากาศอากาศหนาวเนาะต้องกินข้าวจี่เนาะยายเนาะ เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ บรรยากาศโรงทาน หลังจากถวาย มุทิตาสักการะเรียบร้อย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ พระ ฉันภัตตาหารนะครับ แต่ถ่ายบรรยากาศโรงทานให้พี่น้องในเบิ่งนะครับ ภายในวัดกุดเรือคำนะครับ พี่น้องบ้านกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง มื้อนี้ มีโอกาสมาออกโรงทานนำพี่น้องนะครับ เป็นโรงทานปั้นข้าวจี่นะครับ ของคณะลูกศิษย์หลวงปู่เบาโอภาโสนะครับ วัดป่ากิติพรพุทธาราม อำเภอวังยางจังหวัด nakhonphanom ครับพี่น้อง อันนี้เป็นทอดมันปลากรายนะครับครูโซ่กับพี่น้องนะครับ โอ้นี่กับพี่น้องมาต่อคิวหลายครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับนะ
ติดกินบนข้าวปุ้น
อันนี้เป็นโรงทาน
เด้อ
ทอดมันปลากราย
ปลากราย
ครับของครูโซ่นะครับ
จ้า
ครับผม อันนี้ก็พี่น้องมาต่อคิวหลายครับ